ต้องไปทำกับตัวเองนะไปฟังเพลงปาฏิหาริย์ในการขอบคุณก็ได้ไปฟังเพลงแคนนอนก็ได้แล้วเขียนมาเฮ้ยเราเคยพูดไม่ดีอะไรและเรายกเลิกมันเฮ้ยขอโทษนะสมองสุดอัจฉริยะของฉันขอโทษนะจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ฉันเผลอพูดเรื่องราวไม่ดีไปบอกว่าตัวเองดวงซวยซ้ำซวยซ้อนดวงกินผัว ชีวิต มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้หนี้หมด หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอฉันขอโทษนะจากนี้เป็นต้นไปยกเลิกนะ ยกเลิกนะต่อไปนี้ดวงฉันขึ้นตลอดกาล ฉันเป็นสุดที่รักของสามีสามีฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครอยู่กับฉันฉันไปค้ำไปคูณเขา เงินทองมั่งคั่งเหลือเฟือไหลมาเทมาหาฉัน ฉันเป็นนักหาเงินฉันหาเงินได้เยอะแยะและเงินทองของฉันแตกหน่อออกผล สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อค่ะหลังจากที่คุณขอโทษเรียบร้อยด้วยหัวใจของคุณคุณต้องโปรแกรมตัวเองค่ะ ให้มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณพูดมันมาค่ะคุณอยากจะสร้างความโชคดีวันนี้เราเจอแล้วไอ้ตัวที่เราบล็อกไม่ให้เราโชค